สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อะไรสะกิดแม่ทำไมไม่ต้องสะกิดเลย แม่เหนื่อยอยู่ แม่เหนื่อยอยู่ครับ ขอร้องละครับ วันนี้อึเยอะมากเลยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC จ้า วันนี้อึสวยแล้วนะคะ อึเป็นก้อนแล้วนะคะ เยอะด้วย ไม่ได้ธรรมดาเยอะมาก <laughs> เยอะเลยแหละ วันนี้แบบก้มเก็บอื้อจนปวดหลังอ่ะทุกคน ไม่ต้องมาจับ จับทำไม ดูความจะชวนแม่ไปเล่นด้วย ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ ไม่เอา ไม่เอา พ่อไม่ต้องมาอาบให้ผม <laughs>
ไปยัง ฮะ มันมีเฮาอยู่มันบ่กินได้หยัง เข้าไป ถ้าเป็น ปล่อยบ่ได้แล้ว
จะกินแต่อ้อยใช่ไหม
อืม
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะน้องจอยหายหรือยังน้องจอยหายแล้วครับผมหายแล้วครับผมหายแล้วครับ หายแล้ว ลูกชายอยากกินแต่อ้อยค่ะทุกคนค่ะ ลูกชายอยากกินแต่อ้อย ไม่ค่อยอยากแตะหญ้าเลยนะคะ มันอยากกินอ้อย นี่นางไปไอ้นี่ ใดๆคือไป ช่วงชิงมาจาก มาจากไหนเนี่ย หมามุ้ย ดูความสะกิดจะหาไม่เอาแม่ไปด้วยจะเอาแม่ไปไหนแม่ไม่ไปหรอกไม่ต้องเอาแม่ไปเล่นด้วยดอก ไปหยาดอ้อยออกจากหมามุ้ยค่ะไปรื้อหมามุ้ยออกจะ ไอ้นั่นนะคะจะเอาอ้อยมาให้ลูกโอ้ยจะเป็นนาย ความอยากได้อันนี้มาให้ลูกชายความอยากได้อ้อยมาให้ลูกชาย ไปบังเบียดหมา หื้อออกจากหมามุ้ย พอดีมันยังก็เลยนะ มันยังไม่แก่ ถ้าแก่นี่คือสิหนักอยู่แม่นางว่า <laughs> น่าจะนั่งไลฟ์ไม่ได้เลยแหละดูแล้ว น่าสิได้ฮ้องไห้แล้วเบิ่งทรงแล้ว ค้นหานู่นค่ะ ไปเก็บเอา ชานอ้อยที่ตัวเองคายทิ้งแล้วมากิน กินลูกกินกิน กินเยอะๆจะได้มีแรง ตากแดดทุกเช้าดิฉันตากแดด อะไร จะแกล้งแม่บ่ เห็นอึช้างเป็นก้อนๆ คนดีใจ หายแล้วนะจ่อย หายแล้วครับ เออ วันนี้แม่นางเก็บอึจนปวดหลังอะแม่ เออ <laughs> วันนี้เก็บอึจนปวดหลัง เยอะมาก แล้วเป็นกองสวยด้วย แบบก้อนสวย อันนี้นี่ที่ทำหญ้ากระจัดกระจายไม่ใช่อะไรนะคะ หาอ้อย อยากกินอ้อย แม่ไปอันนี้มาให้ได้นิดเดียวเอง แม่ไปรื้ออ้อยมาให้ได้นิดเดียวเอง ข้างบนหมามุ่ยมันคลุมไว้เนาะ ก็ไปดันหมามุ่ยออก ดันหมามุ่ยออกไปครึ่งทางแม่แม่เอ้ย เพิ่งรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำไม่ใช่เถาวัลย์ธรรมดา มันคือเครือหมามุ่ย เออ ทีแรกแม่นางเห็นใบ แม่นางคิดว่าหนูสงสัยจะเป็นพวกพืชตระกูลถั่วทั่วไปอย่างเงี้ย ไม่ได้คิดว่าจะเป็นหมามุ่ยนะคะ พอรื้อดันไปได้ครึ่งทางแค่นั้นแหละค่ะ เจอฝักหมามุ่ย โอ้ย ชีวิต ดีนะที่มันไม่แก่ ถ้ามันแก่นะไม่อยากจะคิดสภาพตัวเองเลย ครับ สงสารเด็กน้อยเด้ เด็กน้อยอยากกินอ้อย กินหญ้าไปก่อนลูก แม่ก็ไปรื้อออกมาได้แค่นิดเดียวเอง ไม่ใช่ไม่อยากให้หนูกิน อยากให้หนูกินอยู่ครับ งอน งอน มีเด็กงอนหนึ่งอัตราค่ะ คันคะเยอแน่นอน ใช่แม่ คันคะเยอแน่นอนค่ะ ไม่อยากจะเอ่ยเลย ดี ดีที่แบบว่ามันฝักมันยังไม่แก่ เออ มันยังไม่ถึงคราสละยาน ไม่งั้นนะเป็นเหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วพ่อเบิร์ดกับควานป๊อป พี่กับน้องเพิ่นสองคนพากันไปตัดจ้ะ พากันเจอหมามุ่ย พ่อเบิร์ดแก ไปเอามาโดนหมามุ้ยสองรอบ ทิ้งหมดเลยค่ะ ไอ เสื้อผ้าใส่วันนั้น เพื่อจ่อยแม่ทำได้ โอ้แม่ทำได้ รู้ว่าเป็นหมามุ้ยนะก็สู้ต่อจนเสร็จอะค่ะ แต่ว่ามันไอเนี่ย แล้วมันมีอีกส่วนหนึ่งหญ้ามันล้มทับอะมันเอาออกไม่ได้ ก็รอเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ พรุ่งนี้พ่อเบิร์ตก็ว่าจะไป surin อยู่ พรุ่งนี้อีพ่อก็ว่าจะไป surin เดี๋ยวรอดู น่าจะได้ไปไหมหรือยังไง อีพ่อว่าจะไปหารายได้ก่อน จะเอาให้จ่อยอยู่บ้าน ไปหาค่ากล้วยค่าอ้อยค่าหญ้าให้น้องจ่อยก่อน เพราะว่ามีโครงการจะซื้อสวนหญ้าอยู่ค่ะ เพราะว่าในหน้าแล้งหญ้าหมดแล้ว พ่อจะขับรถมาใช่ไหม หรือจะให้ แล้วนางเดินไปเองก็ได้ เดี๋ยวนางเดินกลับไปเองก็ได้ เออเดี๋ยวนางเดินกลับไปเอง จะซื้อสวนหญ้าให้น้องจ่อย นะคะ ก็คุณแม่ปานะคะ บัวพัดตาแดงบอกว่าแจ้งความประสงค์ออกมาแล้วว่าจะช่วย ครึ่งหนึ่งเนาะ จะช่วยครึ่งหนึ่งนะคะ อีกครึ่งหนึ่งให้พ่อเบิร์ตแม่นางหา เพิ่มเติมเอานะคะ สวนตรงนั้นก็อยู่ประมาณสัก 7,000 ถึง 8,000 คะแนนนะคะ ไว้ให้เด็กน้อยได้กินเนาะ คันคันคัน เมื่อคืนยุงกัด นี่ยังไม่ให้อาบน้ำเลย งัดเล่นจนจะหมดแล้วเสา ว่าจะ ย้ายไปอยู่หลักพี่มีแล้วก็จะโรยปูนขาว แม่นางก็ติดภารกิจ <laughs> จะไปดูข้าวที่ตากไว้ ดีแล้วยังครับ สวัสดีครับแม่ยูดีแล้วครับ อาลาดีขึ้นแล้วครับ หายแล้วครับ อึเป็นก้อนแล้วครับ สักพักน่าจะปีนเสาโชว์ <laughs> จ่อยมันเล่นทั่วทีปเลย ดื้อมากเลย หายนี่นู่นไปขุดตรงนั้นนะ หลุมเบ้อเลย ปุ่นได้หยังนั่นน่ะก้อนหินนั่นน่ะ มันไปได้ จะไปหยิบเอาเสาปูนมาละบัดเอ้า อย่าเล่นนะเอามูมุเลยนอนเลย ง่วงก็นอนลูกมูมุแล้วยุงเยอะแล้วไม่ได้นอนตอนกลางคืน ถึงจุดให้ได้ควันมันก็ไม่ได้ควันตลอดนะคะ ที่เกาครับผมยุงกัดคัน สงสารค่ะเด็กๆ ช่วงนี้เด็กน้อยไม่ค่อยได้นอนเพราะว่า คิดถึงจัง ขอบคุณครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้นอนเนื่องจากว่ายุงเยอะ คือพ่อกับแม่อย่างมากก็จุดไฟตรงเนี้ย เยอะสุดก็ชั่วโมงหนึ่งเนาะ โอ้ลุกแล้วแม่ไม่อยู่แล้ว มันถือหินมาเนี่ยแม่ว่าแม่ไม่รอดหรอก โดนยังไงก็โดน โดนแกล้งชัวร์ อยู่คนเดียวเหงาไหมครับ เหงาครับเหงา เพราะว่า คุณยายทางนี้ก็เสียเนาะ คุณยายก็เสีย เหลืออยู่แค่ตรงนู้นค่ะ นู้นๆเห็นไหม อยู่ล็อกนู้นอ่ะ สองเชือก คุณตาเจ้าวัดกับคุณยายตรงเนี้ย อยู่เหลือแค่นี้ ส่วนฝั่งเนี้ยก็คุณยายนี่ก็เสียแล้ว คุณยายตรงนี้ก็เข้าไปนอนในบ้าน ก็จะเหงาๆหน่อยครับ เด็กน้อยอยากกินอันนี้น่ะ เดี๋ยวหานี่ด้วย หาอ้อยสิไม่หาอ้อยสิ มีอ้อยหรือเปล่า อ้อยไหมนี่ อ้อยไหมนี่ อัพสิ อัพสิ อัพผม อัพผมแม่ก่อน นี่อารูปหล่อด้วย มันมีไม่เยอะอะลูก ไม่ค่อย ไม่สนใจหญ้านะ อยากกินแต่อ้อย ปุ่นนะ เบิ่งติล่ะค่ะ โอ้ แม่นางละยอม นะ <laughs> แม่ไล่นกให้ก่อนสิ แม่ไล่นกให้น้องก่อนสิ ยายที่เสียอยู่ข้างๆจ่อยเหรอ ไม่ค่ะ อยู่ถัดไปอีกค่ะ แต่ยายที่อยู่ข้างจ่อยเนี่ย เขาน่าจะไปนอน ข้างในบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าถ้านอนข้างในบ้านมันก็จะดีตรงที่ว่า มันจุดไฟจุดอะไรก็ง่าย มันเขาเรียกนะ มันอยู่ในสายตา แต่ยายที่เสียอยู่ตรงนู้นน่ะ มองเห็นถังแดงๆไหม ตรงนู้น โอ้อย่ามาโยนใส่แม่เถอะ ว่าจะย้ายไปตรงนู้น เพื่อที่ยายมีสิทธิ์ที่ล้มไป ใช่ค่ะ ยายมีสิทธิ์ที่ล้มไป ว่าจะย้ายจ่อยมานี่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเสาพี่เมย์จะเหลือไหม เพราะว่าตรงเนี้ยแม่นางว่าจะ ทำไว้เนี่ย เอาปูนแปะเสาแล้วก็ โรยปูนขาว ถ้าปูนแปะเสาไม่ได้ก็มันจะโรยปูนขาว น้องไม่กินนี่เลยอ่ะ แม่จะให้แต่แม่หาอ้อยให้อย่างเดียวเลยน่ะ น้องไม่ยอมกินหญ้าเลยน่ะ น้องจะกินแต่อ้อยเลย แต่ก่อนหน้าที่แบบ ควานเขาจะเอาช้างอีกเชือกนึงไป surin ก็ โอ๊ย ก็ได้ยินแฟนแกพูดอยู่แกมาดูจ่อยท้องเสียแกพูดว่า แน่แน่แน่ อะไม้มันปลิวมาไม่เท่าไหร่สำคัญอ่ะท่อนอ้อยอ่ะแม่หัวโนเลยนั่นน่ะ แกเดินมาดูตอนจ่อยท้องเสียแกก็พูดอยู่ว่ายายขาแข็งแล้วไม่อยากจะเดินแล้ว โอ้ยหวานแม่นี่ไม่มีอะไร เออแม่รู้แต่มันไม่ โอ๊ย แต่มันไม่มี แล้วอีกสวนหนึ่งที่ว่าเราจะไปดูกันนะคะยังแม่นางยังไม่ได้นี่เลย ยังไม่ได้เดินไปดูอยู่ว่าอ้อยเขาเยอะแค่ไหนอะ ว่าจะไปตัดก่อนยังไม่ได้คุยเรื่องราคานะที่แน่นอนแต่ก็จะไปตัดของเขาก่อน <laughs> เออฝากแม่แม่ support ด้วยเด้อ ฝากแม่แม่ support เด็กชายจ่อยด้วยนะครับ ปุ่นเห็นบ่ ซ้ำไหน ที่พูดเป็นไงบ้างแข็งแรง แข็งแรงครับผมกินเก่ง สำคัญเนี่ยกินวิตามินยากมากเลย ให้กินยากินวิตามินยากยากยาก เออก็กัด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 เข้าไปในกล้วยพอเห็นอะไรเป็นมดมดเม็ดเม็ดนี่คายทิ้งหมด แม่นางก็เครียดอยู่นี่ไม่รู้จะทำยังไงให้ดีนี่ อยากให้เขาได้กินวิตามินอยากให้เขาได้กินแคลเซียมเสริมกระดูกเนาะ เมื่อยเมื่อย ฟาดใส่แม่แล้วมันก็ไปเก็บมาฟาดใหม่ อะขี้เด้อ ก็คือบ่เคยเห็นตอนบ่สบายเลยหึ แม่ก็ยอมยอมยอม ไม่ต้องเลย หนูแกล้งแม่ เออหนูแกล้งแม่น่ะ แม่งอนหนูแล้วหนูแกล้งแม่ แม่จะไม่คุยกับหนูแล้วหนูแกล้ง วันนั้นแม่นางลงที่ว่าเราลงไลฟ์กันเนาะ ที่ลงไลฟ์จากน้องจ่อยเสร็จแม่นางก็เดินไปดูไปอันนี้อยู่จน เนี่ยคุณหมอใส่น้ำเกลือใส่อะไรไปได้หลายกระปุกก็ พอแมคโครเขาดับเครื่องแม่นางก็กลับบ้าน แมคโครดับเครื่องแม่นางก็กลับบ้าน ก็ไม่คิดว่ายายแก จะไม่ไหวเนาะ แต่ก็ดูจากสภาพยายแกแกก็แบบ อะไรตัวสั่นหมดละเออ สภาพยายคือตัวสั่นหมดละไม่น่าจะไหวละแต่เราก็ภาวนาให้อะไร ให้รอดเนาะ แม่จะกลับแล้วเด้อ น้องอยู่นี่แหละ แม่อยู่แล้วน้องไม่ยอมกินหญ้าน้องโยนหญ้าทิ้งหมดเลยนี่ โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวแม่นางลงไลฟ์ก่อนนะคะให้น้องจ่อยกินหญ้าก่อน ถ้าแม่อยู่เขาไม่กินหญ้าเขาเล่น เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เอ็นดูนะครับ ทุกความรักทุกความห่วงใยที่มีให้น้องจ่อยเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ